พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
สวัสดีครับพบกับผมแก้วเด็กซ่อมพระอีกแล้วนะครับ
ว่าผมเล่นตัวไม่ยอมรับ
ตอนนี้ผมยังอยู่ที่วัดสามัคคีธรรม
ผมเล่นตัวเลย
ใครเอ่ย คุณชรัตน์เฟื่องอารมณ์นี่เองครับ
ครับ
พี่แต้มเป็นสมาชิกใหม่ของเด็กซ่อมพระสวัสดีครับพี่แต้มครับ
สวัสดีครับโอ้นี่มีความสุขมากๆเลย
มามารอบสอง
ได้ทำงานที่ที่ รู้สึกเป็นงานที่เรา ภาคภูมิใจและก็ตื้นตันใจมีปิติในการทำงาน ทำงานที่มีความสุข
แต่ผมว่างานนี้พี่แต้มไม่ได้ใช้มือทำนะ ใช้ใจ
เออ
ใช้ใจทำไม่ใช่ใจใช้ใจทำ
เต็มใจ ใช้ใจทำ
มันมัน
มันมีปิติ
มันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่กว่าใช้มือทำอีก
เออ เราทำบุญเนี่ยเราทำมาสารพัดเราทำบุญโลงศพ ทำบุญสร้างกุฏิสร้างวิหารทำบุญซื้อที่ฝังลูกนิมิตปิดทอง
คอนเสิร์ตการกุศล
ทำการ
นะ
ราชการกุศล ร้องเพลงการกุศลตามโรงพยาบาลต่างๆตามอะไร
อืม
สารพัดสารเพแต่วันนี้ได้มีโอกาสมาทำบุญอีกแบบนึงที่เราไม่เคยทำ ซึ่งมันเป็นการทำบุญที่ที่มันไม่ได้มีไม่ไม่ทุกคนมีโอกาสได้ทำนะ
โอเค
อันนี้ต้องลงมือทำ ไม่ได้ใช้เงินทอง
ใช้ใจด้วย
ใช้ใจ
และแล้วก็ศรัทธาโห
แล้วก็ศรัทธาทุกอย่าง
แล้วก็คนหน้าแหลมนี่ใครพี่
คนนั่นแหละนี่เพื่อนเพื่อนสนิทคนหนึ่งซึ่งก็เป็นคนน่ารักมากพี่หมู
คุณคุณมากเลย เขา
เมื่อก่อนนี่เขาขายพระ
เอาเลยฮะเขา
เขาเพาะ
ทำหลายอย่างคนนี้
ไม่ได้ขาย
เขา ล้อเล่น
แค่ดูพระเฉยไม่ได้ขาย โอ้โห
สวัสดีครับน้าหมูครับ
กลายเป็นกลายเป็น
น้าหมูเซนก
กลายเป็นคนขายพระไปแล้ว
อ้าวโอ้ยก็ซีคุณพยัคฆ์กำพันธ์คุณซีกับซีเนี่ย
แต่สีกัน สนิทกันแต่ว่าไม่ได้ขายครับเขาขาย
เออ สนิท กับอะไร บอยอะไรท่าพระจันทร์อะไรพวกนี้คุณรู้จักใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่สนิทครับไม่สนิทอ่า
ไม่สนิทเหรอ
เขาเป็นเซียนนกเขาเป็นพระอะไรล่ะ เขาขายเขาทำทุกอย่างเขาวาดรูปก็สวย
อ่า
วาดรูปผมนะผมมีผมมีรูปที่น้าหมูวาดให้ผม
วาดภาพเหมือนเนี้ย
อ่า
ผมยังเก็บไปอยู่เลยใส่กรอบ
อืม
จะจะไม่จะไม่เอาตังค์แกก็ให้ผมมา
น่ารักมาก ไม่ได้ต้องให้
อ่า
โอนมาสามพัน
ให้ยังไง เออ
จริงๆผมอยากได้สามหมื่น
อย่างนี้นี่เอง
ผมเข้าใจแล้ว ผมก็หลงว่าเออ
พูดเล่นพูดเล่น
พี่แต่มันกำลังลง
จริงๆอยากเขียนให้พี่แต้มฟรีๆครับไม่ได้ไม่ได้คิดตังอะไร
ลงแรงอยู่
ลงน้ำยาปิดทองครับเป็นกากาวปิดทอง
รูปแก้วผมก็เขียนให้แต่ก็เอาไปทิ้งไหนก็ยังไม่รู้
อ้าวผมก็ได้อยู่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 
กรอบเกิบไม่ยอมใส่
ผมไม่มีตังค์
เดี๋ยวมากูเดี๋ยวกูใส่ให้
ให้มึงเอง
เดี๋ยวกูใส่ให้มึงเอง
นี่ไปกินเหล้าบ้านหัวแล้วนะหมูเนี่ย
เออ
ลงทุนเขาแล้วไปกินเหล้าถึงบ้านผมเลย
ก็ไปถ่ายเรื่องพระสมเด็จกันจำได้กลายเป็นสนิทกันซะเลย
ครับ
แต่วันนี้น้าหมูจะมาทำอีก น้าหมูเคยทำไหมอย่างเงี้ย
เคยครับแต่นานแล้วสมัยนู้นสมัยเรียนหนังสืออ่ะแต่เป็นรักจริงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เฟล็กแบบปัจจุบันนี้
อ่า
อันนี้ก็
มันคันไหมมันคันไหม
คันมันแพ้โดนโดนคันคันเลย
รักมันจะแพ้
อืม
ใช่ไหมรักจะแพ้
คันมากถ้าคนแพ้เนี่ยโดนแค่ตรงเนี้ยคันขึ้นไปถึงแขนถึงอะไรหมดคันหมด
เหมือนเวลาเราไปเจอผู้หญิงแต่ผู้หญิงปุ๊บคันผู้หญิงก็เป็นรักใช่ไหม
ครับ ยิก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 เลย
ยิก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 
ยิกยิกยิก
พระอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตพาน้าหมูไปกราบพระก่อนนะพี่แต้มนะ
ไปไป
ต้องสมาชิกใหม่ต้องทำพิธีนิดนึง
ผมจะแปะแล้ว
ไปห้องน้ำแป๊บตรงไหนฉี่ไปฉี่
ตั้งแล้วเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา
ขวาเนี่ยโอเคแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
ครับผม กับระวังตรงนี้ฮะ
ฝากเงินห้าแสนห้าไว้ตรงนี้ก่อน
เออไม่ทาแล้วไม่ทาไม่ทา รู้อยู่ไม่ทาสีแดงก็ไม่ทา
ครับฟังคนแก่คุยกันระหว่างรอ
นี่แล้วคุณเลี้ยงยังไงวะ
กาวแห้งครับได้ความรู้ใหม่
ครับ
นกขุนแผนอ่ะผมเลี้ยงตายห่าหมดเลย
ตายพี่ส่วนใหญ่ตาย
แต่ผมเลี้ยง
มันจะ มันจะเลี้ยงได้ดีแค่ช่วงประมาณสองสามเดือนแค่นั้นเอง
เออ
หลังจากนั้นก็ตาย
นกขุนแผนคืออะไรครับ
ไอ้นกนกตัวเล็กๆนกขุนแผนนกตัวสีดำๆหน้าแดงข้างๆนั้นเป็นนกกินปลีเอ้ยเป็นนก
อ่า ครับ อืม จริงๆเขา
อืม
กินเม็ดกาฝาก
จริงๆเขาเรียกนกสีชมพูสวน
ชมพูเออชมพู
อ
เออแต่นี้
สวน
ืม
ไอ้ชาวบ้านไปเรียกนกขุนแผนซึ่งมันไปสลับกับนกขุนแผนจริงๆมันสีฟ้ามัน
เอาเหรอ
มันไม่ใช่
อ๋อเดี๋ยวเมื่อกี้ต้องบอกว่าอย่าไปสนับสนุนพวกที่ต่อนกมาขายนก
อ่า
ใช่มันไม่ดี
นกเขาอะใช่ไหม
ใช่บาปกรรมมาก
เพราะเพราะอะไรนะหมู
คือมันมีลูกอยู่มันออกมาหากินเพื่อเอาเอาเหยื่อไปให้ลูกมันใช่ไหมครับ
อ่า
ทีนี้เราไปเอาพ่อแม่มานกลูกนกตายหมดทั้งรังเลย
อ๋อ
เออบาปมากพวกนี้ไม่เอาผมไม่เอาผมต่อต้าน
ใช
คือผม่เพาะเพาะในกรงก็ลูกในกรงเราเห็นพ่อแม่มันอยู่อย่างเงี้ยเออลูกมันก็โตในกรงเราเอาให้ใครก็ได้
อ่า ก็แค่ภาคภาคลูกจากพ่อแม่พอ
ไม่ไม่มันโตแล้วโตแล้วสัญชาตญาณมันมันทิ้งอยู่แล้วไง
อ๋อ
อ่าแล้วมันจะไข่คอกใหม่แต่ไม่ใช่ไปตัดตอนให้เขาตายตั้งแต่เด็กๆไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อ
นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้
อืม อันนี้คือนก
<coughs> เนี่ยสีชมพูสวน
ชมพูสวน
อ๋อชมพูสวนแต่เขาไม่ได้นกขุนแผนกันจริงๆแล้วไม่ใช่
อ่าชาวบ้านไปเรียกขุนแผน
นี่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 นกชมพูสวน
อ๋อ
จริงๆชาวบ้านมันเรียกผิดเรียกไปเรียกนกขุนช้างขุนแผนเห็นหัวมัน
นี่ชมพูดงคือตัวนี้
เออ อันนี้ชมพูด้ง
โอ สวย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 
อ่า
นกไทย
ใช่
ซึ่งปัจจุบันนี้หายากมากแล้ว
คือนี่นะหมู
เออ
เดี๋ยวคุยนะ
อ่า
ผมพยายามเลี้ยงนกขุนแผน
ครับ
พยายามซื้อมาที่ไปซื้อที่มันเชื่องแล้วนะที่มันร้องมันจิบจับจิบจับแล้วให้มันกินกล้วยอย่างเดียว
ครับ อ่า
ตาย
ใช่
สักพักก็ตาย
ใช่
เนี่ยแต่ผมเลี้ยงไอ้นกแว่นนกแว่นขาวนะแว่นแว่นตาขาวขาวเนี่ยห้าหกปีแล้วไม่ตาย
เออทางทางฝรั่งเรียกไว้อายไว้อายไม่ตายไม่ตาย
ไวอายไม่ตายแล้วผมไม่กินอาหารอาหารเม็ดด้วยของไวอายมันมีขาย
พี่เอาอาหารกบให้กิน
หกเจ็ดปีแล้วตอน
ฮะ
เอาอาหารกบให้กินแล้วมันจะ
นี้ แล้วไอ้นี่ชมพูชมพูสวนผมพยายามจะเลี้ยงไม่รอด
ใช่มันกินแต่กล้วยมันขาดสารอาหารพี่
เออมันขาดสารอาหารไง
แล้วคนจะกินอะไรคนจะให้อะไร
อาหารกบ
มันต้องมีพวกอาหารลูกกบ
อาหารกบเหรอ
อาหารกบทีนี้มัน
เล็กๆใช่ไหม
อ๋อ
จะมีแคลเซียมไง
เออ
เพราะกบเนี่ยมันต้อง
เข้าใจเข้าใจต้องเป็นลูกกบ
มันสร้างกระดูกสร้างอะไร ในคนไม่รู้ที่ว่าอาหารกบนกกินไม่ได้กินได้
กินได้กินได้
กินได้
แล้วคนจะกบดำหรือกบแดง
ต้องเขียนดงต้องเขียนบ้านกินหมดอ่ะ
เออ เอาเอากี่แต้มดี
อ่ะติดได้แล้วอ่ะ
โอเค
แต่ที่ผมเราทา
เดี๋ยวช่วงผมลืม
ตะกี้นี้ผมทานี่ไปแล้วเรียกอะไรนะเนี่ย
กาวกาวปิดทองครับ
กาวปิดทองเป็นกาวเฉพาะเลยเหรอ
ครับ ครับ
ครับ ก็ปิดทองใสๆน้าหมูเอาตรงไหนเอาป้ายลิ้นหน่อยจะปิดลิ้นลิ้นทอง
ไม่
<laughs>
ไง
ไม่ใส่สาริกา
ป้ายลิ้นป้ายลิ้นแล้วก็คุณแลบลิ้นประมาณครึ่งชั่วโมง
ไม่ไม่ได้เป็นไม่ได้ไม่สบาย
เดี๋ยวผมแปะ
อ๋อจะอ๋อถามเลย
จะแปะทอง แล้วก็ลิ้นต่อจะ
แกลิ้นทอง
อ่ะที่น้ำหมูนั่งหมูนั่ง
ได้ไง น้าหมูตอนนี้น้าหมูนี่ก็มีร้านอยู่ที่ตึกแดง
ตึกแดงชั้นชั้นสี่นะชั้นสี่ที่
ขายของเมื่อ ชั้นสี่เนี่ยผมพยายามจะทำให้แกติด
แก้วเป็น
ลิ้นทองไงก็ติดจะได้สาธิกาลิ้นทองไงก็
อ๋อ
ที่
แปะทองเลย
ไปติดที่ร้านเลยใช่ไหม
ไม่ปิดที่ลิ้นแกไง
พี่แต้มไปมาแล้วที่ร้านน้ำหมู
อ่า
แก้วไปมาแล้วแต่ต่าง
เอาไปมาแล้ว
ต่างกรรมต่างวาระอันนี้ไปเมา
อ่า ผมไปกินอย่างเดียว
พาอะไรฟังให้กินเบียร์
พาลูกพาหลานไปเต็มเลย
เปิดที่ให้แก้ว
อ่าครับ เป็นประวัติศาสตร์ของคลิปนี้นะครับที่สองเซียนมาเจอกันเซียนสองเซียนเซียนหนึ่ง
เซียนสองเซียน เซียนเพลงกับเซียนนก
ไม่ผมไม่ใช่เซียนครับ
ที่ที่แต่เป็นเซียนเซียนเพลงด้วยแล้วเซียนนกด้วย
หัวจุกเขาว่าจะทำตำราเลยนะ
อ่าหนังสือใช่นกกรงหัวจุกใช่ใช่
เออจกวิกไว้เหลี่ยวก็เยอะแยะเขาเป็นแต่ตอนนี้เสียดายว่าเขาไม่เอากันแล้วเรื่องทำนองสนอความเพราะของ
นี่
ใช่มันกลายเป็นนกนับดอกอย่าง
อืม
เขานับดอกจะบ้าบอกว่านับดอกกระโชกข้างปับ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 
เดียว ผมก็เลยเลิกเล่นเลย
เสียดายแต่จกวิกไว้เหลี่ยวของคุณเนี่ย
มีหลายเพลงครับ
นะจกจกวิกวิกจกจกวิกไว้เหลี่ยว
เพลงเหลียวเพลงยอ
แผ่นเดียวแผ่นเดียวจับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอามันมีแผ่นเดียวเหรอ
ใช่จับตรงนี้แล้วก็เปิดนิ้วชี้เปิด
อืมอืม
พับครึ่ง อ่า ตั้งไว้
ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้นะ
ปิดให้ซ้อนๆกัน
โอเค
เกยๆกัน นะครับสองเทียนมาปิดทองร่วมกันชาติหน้าก็ได้ไปไปเถียงกันอีกนะ
อย่าอะไร
ไม่เถียง ผมไม่เคยเถียงกับใคร
ก็เถียงให้ความเรื่องความวิชาการไง
เลี้ยงจะไปจะไปไถนกเขาแกตัว
อ๋อ
ไม่ต้องเถียงครับ
ตอนแรกตอนแรกผมจะไปให้ที่พ่อบอกกูเลี้ยงเอง
มันกี่อะไรเขาเรียกอะไรกี่คุกเหรอ
สิบกุกโอ้คุณไม่ธรรมดานะเว้ย
เขานับกันกุกเลยนะเหมือนหมู
ครับจูกูกุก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 
กุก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 
อืม เห็นไหมเมื่อกี้เขาคุยเขามียี่สิบแต่มันเคยมียี่สิบกุกเลย
มันไม่น่าเชื่อ
มีทุกวันนี้ก็มี
มากครับ
ตอนนี้ยังมีอยู่
อ่าเป็นพ่อนกเลย
โอ้โหพี่เอาตัวนั้นเลยพี่แต๋ม
แต่แต่ลูกมันไม่ได้เหมือนพ่อมันยังไม่ได้
อืมแต่ไม่เอาตัวนั้นเลยเอาตัวพ่อมาเลย
แมวแมว
ไม่ได้
ผมไม่ให้ได้ยังไงล่ะ บางเขารักอย่างลูกแล้วหมูเวลาเขาเลี้ยงอะไรเนี่ยเขาเลี้ยงเหมือนเป็นลูก
อืม
เขามีความสุขกับการที่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงสัตว์แล้วก็ดูแลเหมือนเหมือนลูกมีไก่อยู่ตัวผมเห็นที่ไก่ทำไม
อืม
ไฟฟ้า
มันแก่นะควายตัวนี้
ชื่อไฟฟ้า
อืม
ดีเชื่อไฟฟ้าเลี้ยงแต่ลูกเลย
เออเขาชอบโพสต์โพสต์อวดอยู่
แล้วก็อวดเหลือเกิน
อ่ามันน่ารัก
สภาพโทรม
แต่ว่าแต่ว่ามันตายแล้วฮะอายุมันเยอะ
โทรม
อืม
อายุยี่สิบเอ้ยไม่ใช่อายุหกหกปี
ยี่สิบ
อืม
พูดถึงนกเขานกเขาผมให้สามสิบสามปีแล้วมีตัวหนึ่ง
ตายหายไปแล้วเขาเลี้ยงไปไปยืน
อืม ไม่เป็นไรพี่ตามปิดได้เลย
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ